เสียงเจี๊ยวจ้าวของตลาดเก่าริมทางรถไฟในช่วงสายวันเสาร์ยังคงระงมแสงแดดเดือนเมษายนสาดแต่ตะส่องลงมาอย่างไม่ปราณีคลุกเคล้ากับกลิ่นข้าวปลา กลิ่นกับข้าวที่ปรุงสดใหม่ และกลิ่นเหงื่อไคลของผู้คนที่เบียดเสียดกันไปมา เข้ม หญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี เจ้าของผิวสีเคิมเนียนละเอียดอันเป็นมรดกจากบิดาชาวใต้รูปร่างเล็กแต่คล่องแคล่วกำลังยืนเช็ดเหงื่อที่ซึมออกมาตามไรผม ดวงตากลมโตสุกใสเธอกวาดมองกระจาดขนมตาลและขนมกล้วยที่พร่องไปเกือบครึ่งอย่างใจชื่น วันนี้ยอดขายน่าจะดีพอให้แม่ได้ซื้อยาแก้ปวดเข้าชุดใหม่เสียที เข้ม เอ๊ะ วันนี้ขายดีนะ เรา ป้าสมมันแม่ค้าขายส้มตำรถเข็นข้างกาม เอ่ยทักด้วยรอยยิ้มฟันหล่อ เข้มหันไปยิ้มตอบ ก็พอได้จ้ะป้า แล้วของป้าล่ะหมดหรือยัง อีกครกสองครกก็หมดแล้วล่ะ วันนี้คนเยอะดีจริง ป้าสมรัวพลางตำส้มตำเสียงดังโปกเปก ชีวิตของเข้มวนเวียนอยู่กับตลาดแห่งนี้ มาตั้งแต่จำความได้ เธอเติบโตมาในห้องเช่าเล็กๆท้ายตลาดกับแม่ ที่สุขภาพไม่ค่อยดีนัก พ่อจากไปตั้งแต่เธอยังเด็ก ทิ้งไว้เพียงผิวสีเข้มกว่าใครๆ ในย่านนี้กับรอยแผลเป็นเล็กๆที่คิ้วซ้าย อันเกิดจากการปีนต้นมะม่วง แล้วพลัดตกมาตอนเจ็ดขวบ รอยแผลเป็นที่เธอมักจะลูบเบาโดยไม่รู้ตัว เวลาครุ่นคิดหรือกังวลความฝันของเข้มไม่ยิ่งใหญ่อะไรนัก เธอเพียงอยากให้แม่ได้อยู่อย่างสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเช่าห้องค่าหรืออาหาร หรืออาหารมื้อต่อไป และถ้าเป็นไปได้ เธอก็อยากจะมีร้านขายขนมเล็กๆเป็นของตัวเอง ไม่ต้องนั่งขายกับพื้นร้อนๆแบบนี้อีก แต่ในความเป็นจริง แค่หาเงินให้พอใช้ไปวันก็ยากเต็มที่แล้ว ขณะที่เข้มกำลังเก็บของ เตรียมจะกลับเสียงเอะอะโวยวายก็ดัง ไม่ไกลจากแผงของเธอเท่าใดนัก ผู้คนเริ่มแตกฮือมุงดูเหตุการณ์ด้วยความสนใจ ระคนหวาดหวั่น เข้มชะโงกคอม องเห็นร่างท้วมพรุมในเครื่องแบบตำรวจสีกากี สองนายกำลังยืนชี้นิ้วต่อว่าชายหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งขายผลไม้อยู่กับพื้น จ่าชลิมอีกแอล่วหล่อ เสียงใครคนหนึ่งพึมพำเบาๆ เข้มรู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมาทันที จ่าชลิมเป็นที่รู้จักกันดีในตลาดแห่งนี้ ในฐานะตำรวจที่เข้มงวดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยรายย่อย แต่คำว่าเข้มงวด ของจ่าชลิมนั้นมักจะแฝงไปด้วยการข่มขู่รีดไถและการแสดงอำนาจบาตรใหญ่ เข้มเคยเห็นพ่อของเธอถูกจ่าชลิม ซึ่งตอนนั้นยังเป็นแค่สิบตำรวจ ปรับเงินข้อหาจอดรถจักรยานยนต์กะกะทั้งไข่ ที่จอดในที่ที่คนอื่นก็จอดกัน ภาพนั้นยังคงติดตาเธอเฮอมาจึงทุกวันนี้ไม่นานนัก เป้าหมายของจ่าชลิมก็เปลี่ยนมาทางเธอร่างท้วมผิวค่อนข้างขาวของจ่าชลิม พร้อมด้วยสิบตรีใหม่ ตำรวจหนุ่มหน้าจืดที่เดินตามหลังเงียบ ตรงเข้ามาหยุดอยู่ที่หน้าแผงคนของเข้มแว่นตาดำ ที่จ่าชลิมสวมอยู่ แม้จะอยู่ในที่ร่มทำให้ยากจะเดาแววตาที่มองมา เฮ้ย นางดำนี่อีกแล้วเหรอ ตั้งของกะขวางทางเดินอยู่ได้ ไม่เห็นหัวชาวบ้านชาวช่องเข้าหรือไง เสียงหวนตะคอกดังลั่น จนคนรอบข้างหันมามองเป็นตาเดียว เข้มใจหายว่าพยายามรวบรวมสติตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงสุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ หนูขอโทษค่ะจ่าย แต่หนูก็ตั้งตรงนี้ทุกวัน ไม่เคยมีใครว่าอะไรนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ว่าง ที่ว่างของปู่มึงเหรอ จ่าชลิมสวนกลับทันควัน น้ำลายแทบกระเด็นใส่หน้าเข้ม กูบอกว่าเกะกะ มันก็คือเกะกะ หรือพวกมึงมันพวกผิวคล้ำถ้ำนี่มันชอบทำตัวมีปัญหา สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเข้าไปทั่ว คำพูดเสียดแทงราวกับมีดกรีดลงกลางใจ เข้มกำมือแน่นจนเล็บแทบจิกเข้าเนื้อ ความอับอายและความโกรธปะทุขึ้นมาพร้อมกัน แต่เธอก็ยังพยายามข่มใจ จะพูดจาให้มันดีๆหน่อยก็ได้นะคะ หนูไม่ได้ทำอะไรผิด อ๋อ อ๋อ ยังจะมาเถียงอีกเหรอ จ่าชลิมก้าวเข้ามาประชิดตัวมากขึ้น กลิ่นเหล้าอ่อนทอนโชยออกมาจากลมหายใจของเขา พวกจนเจินไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างพวกมึงเนี่ย มันต้องสั่งสอนให้หลาบจำ ขายของก็ไม่รู้ว่าถูกสุขลักษณะหรือเปล่า ขอตรวจดูหน่อยสิ ว่าแล้วก็เอื้อมมือหน้านั่นมาทำท่าจะรื้อค้นกระจาดคนของเข้ม สัญชาตญาณบางอย่างทำให้เข้มรีบคว้าโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าที่เหน็บไว้ที่เอวขึ้นมา หมายจะบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ แต่จ่าชลิมไวกว่า เขาตวาดลั่น เฮ้ย จะทำอะไรวะ พร้อมกับปัดมืออย่างแรง โทรศัพท์ของเข้มกระเด็นหลุดมือตกกระแทกพื้น แตกกระจายเป็นเสียงเศษกระจกหน้าจอทิ่มเข้าฝ่ามือของเธอจนเลือดซิบ โอ้ย โอ้ย เข้มอุทานออกมาด้วยความเจ็บปวดทั้งที่มือและที่ใจ น้ำตาเริ่มคลอหน่วย สิบตรีใหม่ที่ยืนอยู่ข้างทางทำหน้าทำหน้าเลิกลักเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เมื่อสบตากับจ่าชลิมก็รีบเข้มหน้างุด สมน้ำหน้า อยากลองดีกับเจ้าพนักงานใช่ไหม จ่าชลิมหัวเราะอย่างสะใจ วันนี้กูจะยึดของมึงให้หมด แล้วไปเสียค่าปรับที่โรงพักด้วย ข้อหาขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ผู้คนในตลาดเริ่มซุบซิบกันเสียงดังขึ้นบ้าง ก็ส่ายหน้าอย่างละอา บ้างก็มองเข็มด้วยความสงสาร แต่ไม่มีใครกล้าพอที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อย่างเปิดเผย เข็มยืนตัวสั่นด้วยความโกรธและความสิ้นหวัง น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้สุดกำลังไหลทะลักออกมา อาบสองแก้มเธอก้มลงมองเศษซากโทรศัพท์ที่พื้น แล้วเงยหน้าขึ้นสบตากับจ่าฉลิมด้วยแววตาที่ลุกโชนยังไม่เคยเป็นมาก่อน จ่าทำเกินไปแล้วนะคะ เสียงของเธอสั่นเครือ แต่ก็แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว หนูจะไปร้องเรียนจ่า คำพูดของเข็มทำให้จ่าฉลิมชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะระเบิดหัวเราะออกมาดังลั่น ฮ่า ร้องเรียนเหรอ มึงจะไปร้องเรียนใคร นางลูกแม่ค้ากระจอกอย่างมึงเนี่ยนะ ไป ไปร้องเลย กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครมันจะไปฟังเสียงหมาอย่างมึง พูดจบจ่าฉลิมก็หันหลังเดินจากจากไปอย่างไม่แยแสทิ้งให้เข็มยืนมองตามด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งเจ็บปวด อับอาย และเดือดดาล ป้าสมคอยเดินเข้ามาลูบหลังเธอเบา ใจเย็นนะเข็ม อย่าไปถือสาคนพาลเลย แต่เข็มรู้ดีว่าครั้งนี้ เธอจะปล่อยผ่านไปเฉยๆไม่ได้อีกแล้ว รอยแผลเล็กๆที่คิ้วซ้ายถูกลูบเบาอีกครั้ง โดยไม่รู้ตัวประกายตาของเธอเปลี่ยนจากความสิ้นหวัง เป็นความมุ่งมั่นบางอย่างที่เพิ่งก่อตัวขึ้น เข็มกลับถึงห้องเช่าเล็กๆท้ายตลาด ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง แม่สำรนอนสมอยู่บนเสื่อเก่ากัน เมื่อเห็นหน้าลูกสาวซีดเผือดและมีรอยเลือดที่มือก็ตกใจถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง พอเข็มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังแม่ก็ถึงกับร่ำไห้ออกมา พอแล้วลูกอย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยนะ เรามันคนจนจะไปสู้รบปรบมืออะไรกับเจ้าคุณมูลนายได้เข็มเอ เชื่อแม่เถอะนะ ยอมเขาไปเสียเรื่องมันจะได้จบ คำพูดของแม่ยิ่งทำให้เข็มรู้สึกอึดอัดใจ เธอกอดแม่ไว้แน่น แต่แม่เขาทำกับหนูเกินไปนะ เขาดูถูกหนูถูกพวกเรา แล้วจะให้ทำยังไงล่ะลูก แม่สะอื้น เราไม่มีเงิน ไม่มีอำนาจ จะไปเอาอะไรไปสู้เขา เกิดเขาอาฆาตแค้นขึ้นมา เราจะเดือดร้อนกันทั้งแม่ทั้งลูกนะ พูดจบจ่าฉลิมก็หันหลังเดินจากไปอย่างไม่แยแลส ทิ้งให้เข็มยืนมองตามด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งเจ็บปวด อับอายและเดือดดาล ป้าสมรคอยใจเดินเข้ามาลูบหลังเธอเบา ใจเย็นๆนะเข็ม อย่าไปถือสาคนพาลเลย เสียงเคาะประตูหน้าห้องดังขึ้น ขัดจังหวะสองแม่ลูก คุณพี่ชายของเข็มก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าบึ้งตึง เกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเข็ม ทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้น เมื่อรู้เรื่องราวจากปากน้องสาว ความโกรธก็ฉายชัดขึ้นในแววตาของคุณ ไอ้จ่าระยำนั่น มันอยู่ตลาดไหนวะ เดี๋ยวข้าจะไปลากคอมันมาขอโทษมึงเอง คุณเป็นคนหัวร้อน ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง เข้มรีบห้ามปรามพี่ชายทันที อย่าพี่คุณ อย่าทำอะไรวู่วามนะ เรื่องมันจะยิ่งไปกันใหญ่ แล้วจะให้ข้าโยมให้มันมายามน้องข้าฟรีเหรอวะ คุณยังคงมีอารมณ์คุกรุ่น เข้มนั่งกุมขมับ ความคิดตีกันยุ่งเหยิงไปหมด ทั้งกลัวทั้งโกรธ ทั้งสับสน ในใจลึกๆเธออยากจะเอาเรื่องจ่าชลีมให้ถึงที่สุด แต่กังวลถึงความปลอดภัยของแม่และพี่ชาย ทันใดๆนั้น เสียงข้อความจากโทรศัพท์มือถือของคุณก็ดังขึ้น คุณหยิบขึ้นมาดูแล้วทำตาโต เฮ้ยเข้ม มึงดูนี่เร็ว เข้มรับโทรศัพท์มาดูด้วยความงุนงง บนหน้าจอเป็นคลิปวิดีโอสั้นเช่น ที่กำลังถูกแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็วในกลุ่มไลน์ของตลาด เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวัน ที่จ่าชลิมกำลังตวาด และผลักเธอจนโทรศัพท์ตกแตก แม้คลิปจะไม่ชัดเจนนัก และมีเสียงรบกวนมาก แต่ก็พอจะจับใจความและเห็นพฤติกรรมของจ่าชลิมได้ คอมเมนต์ใต้คลิปส่วนใหญ่แสดงความไม่พอใจต่อการกระทำของตำรวจ และให้กำลังใจแม่ค้าผิวคล้ำที่ถูกรังแก หัวใจของเข็มเต้นแรงขึ้นมาทันที นี่มันอะไรกัน เข้มรับโทรศัพท์มาดูด้วยความงุนงง บนหน้าจอเป็นคลิปวิดีโอสั้นเช่น ที่กำลังถูกแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็วในกลุ่มไลน์ของตลาด เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวันที่จ่าชลิมกำลังตวาด และผลักเธอจนโทรศัพท์ตกแตก แม้คลิปจะไม่ชัดเจนนักและมีเสียงรบกวนมาก ใครเป็นคนถ่ายคลิปนี้ แล้วมันจะช่วยอะไรเธอได้บ้างไหม ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของเธอ พี่คุณพาหนูไปหาทนายได้ไหม วันรุ่งขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากคนรู้จักของคุณเข็มก็ได้พบกับทนายอริยา นายความสาววัยสามสิบต้นที่ทำงานให้กับมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายแห่งหนึ่ง สำนักงานของเธอเป็นห้องแถวเล็กๆเก่า แต่ภายในสะอาดสะอ้านและเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารทนายอริยามีรอยยิ้มที่เป็นมิตร และแววตาที่แสดงความเห็นอกเห็นใจ หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดของเข็ม และดูคลิปวิดีโอทนายอารยาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เรื่องนี้ไม่ถูกต้องเลยค่ะ คุณเข็ม การกระทำของจ่าชลิมเข้าข่ายการใช้อำนาจโดยมิชอบและดูหมิ่น ซึ่งหน้าได้เลยนะคะ ทนายอารยากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณเข็มต้องการจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ วันรุ่งขึ้น ด้วยความช่วยเหลือจากคนรู้จักของคุณเข็ม ก็ได้พบกับทนายอารยาตนายความสาววัยสามสิบต้นที่ทำงานให้กับมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายแห่งหนึ่ง สำนักงานของเธอเป็นห้องแถวเล็กๆเก่าใจ แต่ภายในสะอาดสะอ้าน และเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารทนายอารยา มีรอยยิ้มที่เป็นมิตร และแววตาที่แสดงความเห็นอกเห็นใจ หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดของเข็ม และดูคลิปวิดีโอทนายอารยาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เรื่องนี้ไม่ถูกต้องเลยค่ะ คุณเข็ม